สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนมาพบกับครูตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาติว RT นะคะ ฉบับที่ หก อ่าการอ่านรู้เรื่องคำและประโยคจากภาพค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนนำตัวอักษรใต้รูปภาพ มาเขียนใส่หน้าข้อที่มีความสัมพันธ์กับคำที่กำหนดให้หนึ่งคำต่อหนึ่งภาพนะคะ อ่ามาแล้วเด็กๆพร้อมกันหรือยัง เรามาดูที่ภาพแรกกันก่อนเลยลูก ภาพแรกเป็นรูปอะไร ดูสิคะ ใช่แล้วเป็นรูปอ่างน้ำนะคะ เป็นรูปอ่างน้ำ อยู่ในพยัญชนะกอไก่นะคะ ภาพที่สองเป็นรูป เรือใบ นะคะ เป็นรูปเรือใบอยู่ในพยัญชนะขอไข่ ภาพที่สามเป็นรูปหนอยนา หนอยนา เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะลูกอยู่ในพยัญชนะคอควาย ภาพที่สี่เป็นภาพกำลังทำอะไรลูกดูสิ กำลังทำอะไรคะ อาบน้ำ อาบน้ำอยู่ในหมวดของพยัญชนะงองู ภาพที่ห้า เป็นรูปของ อะไรเอ่ยเด็กๆลองดูสิลูก ดูสิคะ ภาพที่ห้าเป็นรูปของนิทานอยู่ในหมวดจอจาน ภาพที่หกเป็นรูปของอะไรลูก มะพร้าว เห็นไหมคะ มะพร้าวอยู่ในหมวดพยัญชนะฉอชิง และภาพที่เจ็ดเป็นรูปเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูป พระสงฆ์เห็นไหมลูกกำลังบิณฑบาตอยู่เลยพระสงฆ์อยู่ในหมวด พยัญชนะชอช้าง <laughs> ภาพที่เจ็ดเป็นรูปอะไรลูก เตะฟุตบอลอ่าเก่งมากค่ะเตะฟุตบอลนะคะอยู่ในหมวดของพยัญชนะซอโซ่ ภาพที่แปดเป็นรูปอะไรลูกใบไม้ ใบไม้อยู่ในหมวดพยัญชนะชอเชอ ภาพที่เก้าเป็นรูปอะไรลูก กองฟืน กองฟืนก็จะอยู่ในหมวดพยัญชนะยอหญิง ภาพที่สิบเป็นรูปอะไรคะเด็กๆชอบกินกันอยู่แล้วเอามาตำส้มตำได้ อะไรลูก อ่ามะละกอค่ะมะละกออยู่ในหมวดพยัญชนะดอชะดา และภาพสุดท้ายเป็นภาพอะไรเอ่ยไอศครีมอ่าไอศครีมนะคะอยู่ในหมวดพยัญชนะตอบันตักค่ะพอเราได้รู้จักภาพต่างๆแล้วเนี่ยเรามาลองเอาภาพ จากหมวดพยัญชนะต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในข้อความแต่ว่าเรามารู้จักกับข้อความก่อนนะคะข้อความที่หนึ่งอ่านว่าอะไรลูก กะละมังนะคะอ่าเก่งมากภาพที่สองค่ะ อาบน้ำ อ่าถูกต้องภาพที่สามนิทาน เก่งมากค่ะภาพที่สี่ใบไม้ นะคะภาพที่ห้า อ่านว่าอะไรนะลูกมะ ละกอ เก่งมากค่ะต่อไปภาพที่หก กองฟืน ถูกต้องลูกภาพที่เจ็ดเรือใบ ภาพที่แปดมะพร้าว ภาพที่เก้า พระสงฆ์ ดูการเขียนดีๆนะลูก ภาพที่สิบเตะฟุตบอลนะคะอ่ะพอเรารู้ความหมายของแต่ละคำแล้วเราก็มาดูว่าภาพ ที่มีอยู่ในหมวดอักษรพยัญชนะต่างๆที่เราต้องเอามาเติมหน้าข้อความเนี่ย มันตรงกับคำข้อไหนนะคะอ่ะเรามาดูอันแรกเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งคือกะละมังนะคะกะละมังตรงกับอะไรลูกตรงกับพยัญชนะอะไรคะดูสิลูก อ่ากอไก่นะคะ นี่เก่งมากเลยเด็กๆอ่าละทีนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยลองทำฝึกฝนกันเองเลยนะคะว่าเด็กๆเขียนได้ไหมนะคะลองทำกันดูเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะเด็กๆ แน่นายแน่มากนะคะ อย่าลืมมันทบทวนตั้งใจทำงานนะคะเด็กๆ เพราะเด็กๆจะได้เป็นเด็กที่ดีเด็กที่เก่งในอนาคตข้างหน้านะคะ สวัสดีค่ะ